สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนังครับวันนี้ยังอยู่กับแบงค์เหมือนเช่นเคยแบงค์กบฏลูกหนังวันนี้ยังเป็นคลิปที่เราจะมาใช้โปรแกรมสูตรคำนวณบอลราคา1คูณ2กันคู่ที่แบงค์หยิบมาวันนี้ครับเป็นบอลของนอร์เวย์ดิวิชั่น1คู่ระหว่างคริสเตียนซุนครับเจอกับโฮคู่นี้ราคาเปิดออกมาที่คริสเตียนซุนต่ออยู่ที่ 1.25 สูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกราคา1คูณ2ครับอยู่ที่คริสเตียนซุนถ้าชนะจ่ายอยู่ 1.40 ถ้าเสมอกันครับจ่ายอยู่ที่ 4.58 ถ้าโฮชนะจ่ายอยู่ที่ 6.12 เรามาดูสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นบ้างครับสำหรับคู่นี้ทางด้านเว็บเปิดออกมามีทั้งคริสเตียนซุนชนะ 1-0 2-0 2-1 3-0 และ 3-1 สกอร์ที่ผมออกมาเมื่อกี้มันเป็น rate สกอร์ที่จ่ายค่อนข้างน้อยมากทางด้านผู้มาเยือนอย่างโฮพวกเขามีแค่สกอร์เดียวครับที่จะเป็นไปได้นั่นคือสกอร์เสมอ 1-1 ที่เหลือเนี่ยแทบจะไม่มีทางเป็นไปได้เลยแล้วก็มีอีกสกอร์หนึ่งครับที่น่าสนใจนั่นคือสกอร์ AOS สกอร์ที่ไม่ได้มีในนี้นะครับซึ่งแน่นอนสกอร์ AOS ก็จ่ายน้อยเช่นกันครับอยู่ที่ 10 นั่นหมายความว่าคู่นี้ครับคริสเตียนซุนผมมองว่าน่าจะชนะแน่แหละแต่จะชนะตามราคาแต้มต่อไหมอันนี้เรามาลุ้นกันแต่ถ้าดูจากโปรแกรมคำนวณสูตรบอลราคา1คูณ2ของเราตัวสูตรครับเขาก็ย้ำไว้ชัดเจนเลยครับว่าถ้าต่อ1ลูกเนี่ยโอกาสชนะเนี่ยมีถึง 60% หรือตีผลลัพธ์มา 19% กว่าแต่ในทางกลับกันครับถ้าต่อสักประมาณ 1.25 ผลลัพธ์มาลงมาหน่อยเหลือแค่ 5% ซึ่งมันอาจจะน้อยครับแต่ผมว่าด้วยเรทราคามาอย่างเงี้ยมีให้เลือกเล่นเยอะ1ลูกลูกครึ่งนะครับลูกควบลูกครึ่งเนี่ยผมมองว่ามันเป็นราคาที่เห็นได้ชัดครับว่ายังไงคริสเตนซุนชนะแน่แต่ว่าจะชนะขาดไหมดังนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับให้เชียร์คริสเตนซุนตามสูตรไปได้เลยแล้วเรามาดูครับหลังบอลจบคู่นี้ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้แบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่หลังจากบอลเตะเสร็จจบกันไปเรียบร้อยครับกับบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น1คู่ระหว่างคริสเตียนซุนเจอกับโฮต้องบอกว่าคู่นี้เป็นไปตามที่เราวิเคราะห์บอลกันและเป็นไปตามสูตรบอลราคา1คูณ2ของแบงค์ต้องบอกว่าเข้ากันแบบเต็มคาราเบลครับคริสเตียนซุนชนะโฮ4-0ต้องบอกว่าตอนนี้การเดินทางโดยใช้สูตรของเรายังอยู่ที่ 100% เต็มเข้าแบบเต็มคาราเบลสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากได้โปรแกรมสูตรคำนวณนี้นะครับแอดไลน์เข้ามาได้ที่ @bank1686 หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างที่แบงค์ปักหมุดไว้ให้ก็ได้สำหรับวันนี้แบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ